สวัสดีครับคุณหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนูแกงจาวตาลครับ ที่นี่เขาเรียกจาวตาลครับนี่ครับ ตาลน้อยตาลอ่อนครับ ก็พาตัดไปเนี่ย เอามาหั่นเป็นชิ้นชิ้นครับ แกงครับ แกงแบบ แกงแบบยอดลานนะครับแถวบ้านผมครับ เรียกยอดลานครับ แกงเครื่องแกงก็มี หอมกระเทียมตะไคร้พริกครับนี่ครับพริกครับ มีผักเน่าครับหรือชะอม ชีลาวครับ แกงใส่เนื้อย่างครับ ใส่ใบยะนางครับ แกงแบบย้อนลานครับแบบบ้านผมครับ ครับเดี๋ยวเรามาแกงกันครับพี่น้อง ครับ จาวตาลหั่นเรียบร้อยแล้วครับหั่นแช่น้ำเกลือครับ นี่ครับ ร้อยแล้ว เครื่องแกงก็ตำแล้วครับ กับเครื่องแกง ตำแล้ว แล้วก็เนื้อเหาย่างแล้วมาตุ๋นเลยครับตุ๋นให้มันนิ่มครับเดี๋ยวมาแกงกันครับพี่น้อง ตัวน้ำมันนาง เดี๋ยวเอาเนื้อที่ตุ๋นลงไปเลยครับนี่ครับเนื้อตุ๋น อืมน้ำเฮีย พริกแกงลงไปเลยครับ น้ำน้ำครกครับ น้ำล้างครก เอาจาวตาลลงไปครับ โทษขออภัยครับ กินพริกมันเข้า จมูก น้ำเลือดเนาะเอามาใส่ปลาร้าครับ ปลาร้า เดี๋ยวจะก้างครับ ปรุงเครื่องครับปรุงเครื่อง ผงปรุงรสครับ แป้งนัวครับใส่หลายแซ่บหลาย หม้อใหญ่ก็ใส่หลายหม้อน้อยก็ใส่น้อยครับ ตักของครับ ชิมครับชิม อืม พอดี ชิมเบิ้งตากันครับว่าสุกหรือยัง อืม จาวตาสุกครับ ขมๆหวานๆครับขมแล้วมันมีจาวที่ขาวๆเนื้อ ตาไปครับมันหวาน ขมๆหวานๆส่วนมากขมแซ่บครับ อืม ถ้ามีมะเขือเขือใส่ครับบ้านผมใส่มะเขือเขือเก่งยอดลาน ใส่มะเขือเขือ แซ่บ เอาผักเน่าลงครับ เน่าหรือชะอม ว่าครับหอมชะอมครับ ขั้นตอนสุดท้ายผักชีลาวครับ เรากินพร้อมกันครับพี่น้องครับมันจะแซ่บครับ แกงจาวตาลครับ ใส่เนื้อย่างครับสูตรคนหลังเขาครับ นะครับ ผมเคยเฮ็ดกินสองสามครั้งแล้วครับ ตั้งแต่มาเฮ็ดงานอยู่นะ มันก็แก้ขัดได้ครับแก้แทน ย้อนลานได้ แซ่บๆครับ ครับเรากินด้วยกันครับ ปิดแก๊ส พี่น้องเสร็จแล้วครับมากินนำกันครับสดน้ำมันฮ้อนครับกินกับข้าวเหนียวครับนะครับแซ่บๆกันครับ